สวัสดีครับวัยรุ่น Free Fire ทุกคนครับมื้อนี้อยู่กับผมและกับผู้จัดการส่วนตัวครับผมนะครับเต้นไปหนึ่งดอกครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมก็สิมาเล่นในโหมด 4v4 อีกแล้วครับ เดี๋ยวไปลุยกันในเกมเลยครับผม ไปทุกคนลุยเลย
พี่พี่ไม่ได้พี่อันนี้เดี๋ยวกองไฟให้
ฟังแล้วก็น่าจะมาสองคนนะ
นี่
ก่อไฟอย่างของมันวะ <laughs> มายิงเข้าหัวไปเม็ดหนึ่ง
เดี๋ยวเห็นผม
ยังไง เจ็บอยู่บ่เอาก็เจ็บคือกัน
แม่งวิ่งมาต่อหน้ากูเลยเหี้ย
นี่มาแล้วมันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วบ่มาบ่ยิงหยัง มาแหม
เพื่อนมัน
มาแหม มาแหมเอาแปลงเป็นอันนี้แล้ว มาอีก มาอีกแม่ ตายอยู่บ่เอาบักนี้ฟัน เออล้ม ล้มแล้ว
อ๋อเดี๋ยว
ซอยแน่ เอาชนะเฉยเกมนี้
เอ้าใครรักกูอีกตัวหนึ่งอะ
ก็มาซอยแน่โอ้ย
เกมนี้ห้าม
ไปเกมที่3ทุกคน
เออใช่พี่
ลุย
แต่เพนโอ้โห
จักบนหยังสองคนหันก็ได้ ไปมันอยู่ทางไหนวะ มันน่าจะมาทางนี้อยู่มั้ง คิดว่านะ ใส่ เดี๋ยวซูมเบิ่งอยู่นี่อันนี้นี่ มันอยู่ทางนี้ ใส่ละ ขึ้นไปทางเทิงแล้วบ่ เอาลอยหลัง ลอยหลังกูบ่ มึงลอยหลังกูบ่ มึงลอยหลังกูบ่ เป็นจังได ใส่อีก
โดดมา
อยู่ใส่ ลอยหลังยิงดากมัน ใส่ละ อยู่เทิงบ่ พันยาก่อนเจ็บหนักเอา พันยาแล้วสิเข้าไปข้างในเบิ่งอยู่
อยู่ตรงนี้สองตัวเลยแต่โยนระเบิดมาไม่โดน
มันอยู่นี่แหละ คิดว่า
เฮ้ยอยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อนอยู่ข้างล่างกับเพื่อน
ใส่ เอาข้างหลัง หลัง ยิงมันแม่
ขอ
ยิงมัน เอามันแปลงร่าง
เพื่อนขอ
ล้มอีกแล้ว โอ้ยยังไม่ได้ยิง เลย ล้มก่อน
ตอนนี้ ขอที่หนึ่งแล้วกัน
โอ้สิเอาทีหนึ่งเลยบ่ โอ้ คือสุดยอดแท
ตอน้นี้พี่ต้องแบบผมแล้วพี่
เอาใส่ว่าสิเอาทีหนึ่งอยู่สิให้แบก แม่นบ่ล่ะ เกมนี้ม่วนคักมีฮอดเสียงไก่ทุกคนเอ้ย <laughs> ไก่คือหลายแท้เอามาขอมาต้มจากโตได้นะ ได้บ่ <laughs> ไก่คือหลายแท้ ไปเฮาสิอ้อมไป
ตัว
ทางนู้น มันสิมาอยู่บ่ ต้องซุ่ม
ตีแดงพี่ตีแดงพี่
ที่เขาจะยิงแล้วทางนั้น ไปอยู่บ่ไปทุกคน
ก็หัว198 ไอ้เหี้ยจะตายแล้ว
ไป เราจะไปเอาไก่มาต้มกิน ใส่ละ โอ้ย อยู่ทางพู้นหมด คิดว่า
First blood.
สิอ้อมไปดีกว่า เร็วเร็วเร็วหมู่ล้มแล้ว เอามันแปลงร่างละ มึงแปลงร่างบ่ ล้มไปเลยมึงหัน แปลงร่างแถม
ว่าไปเก็บปืนข้างในแม่งเพื่อนยิงดาวไป
ใส่อยู่ข้างในบ่
เอ้ามันชุบกัน
บ่ มันอยู่ข้างหน้า เอ้าหมู่ตายซ้ำ ใส มันอยู่ใสหม่องใด
ไม่มึงไม่แปลงร่าง
เอ้ย
มึงนี่ นั่งเอ็ดหยัง
เออ
นั่งเอ็ดหยัง
ชนะแบบสะอาด
เป็นจั่งใด มันแน่นอนอยู่แล้ว
ต้นเลือด
มาทุกคนเกมที่4เกมสุดท้าย
ขอ
สิมาเบิ่งว่า
เก็บปืน
หมู่สิได้ที่หนึ่ง
เก็บหมดเลยพี่
ที่บอกจะบ่ ไก่ก็คือขันแท้ เอามาต้มกินน่ะนะ แฮ่งหิวข้าวอยู่นี่ <laughs> ใส่ละมันอยู่ทางใดล่ะ อยู่ในนี่ก็บ่มีเลย
ไม่กูเล่นระยะไกลอ่ะ
อยู่ทางพู้นบ่ ใส่
ปืนยิงไกลเนี่ย
เอ้าหายไปใส่หมด อ๋อเด้
โอ้หลังก็เข้าโอ้
อยู่นั่นอยู่นั่น เดี๋ยวผมสิแปลงเป็น พุ่มไม้ไป
นี่ไม่ไล่มันนี้
ดีกว่า เออไป ใส่ นี่ เอ้านี่เด้นี่เด้ มึงแล่นมาหยัง มึงแล่นมาหยัง หัว
กดนะกดนะ
นี่ต้องยิงหัวมันตาย
มัน ชุบกันอยู่มันชุบกันอยู่
อิหยังวะเว้าหยังของมัน
First blood.
ชุบกูชุบกูชุบกูอยู่ <laughs> บ่ไหว
ระเบิด
บ่ไหวแบบนี้
โอ้
เดี๋ยวเข้าไปก่อน
เรื่องพี่ก็เรื่องครับ
ไปหาหมู่ก่อน
มันว่า
ซอยทันบ่น้อตอนนี้
ผมจะตั้งระเบิดใส่มันอ่ะเอ้ยเดี๋ยวขอโทษพี่ขอโทษขอโทษ
เดี๋ยวตายซ้ำ ใส่มันอยู่ข้างในนี่บ่
เฮ้อ
ดูบอกว่ามันชุบกันอยู
ใส่
่
ออกมาออกมา
เฮ้ยเพื่อนมันชุบกันอยู่
ตายแบบ
ออกมาเอาลอยหลังลอยหลังลอยหลัง เออเจ็บ
ชุบก่อนเบอร์หนึ่ง
เอาตาย
Double kill.
มันคือเป็นจั่งซี้
นะลูก
Triple kill.
โอ้ยสิรอดบ่น้อเกมนี้ เอาผู้จัดการเรา
โง่คนเดียว
ว่าจั่งใด
มันอยู่ข้างหน้ามึงอ่ะ
โอ้ยถูกยิงซ้ำบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋ยวอ่อนให้ก่อนเกมหนึ่ง เกมนี้ละเอาจริงละเอาจริงละ มา
อะไรวะที่มันจะเป็นโล่ไว้อย่าเวลายิง
ทุกคน ลุยลุยเอาผู้จัดการเราเข้ามายืนตรงนี้
ขึ้นโล่
อยู่ใส ออกมาออกมา
พูดถึงมัน
ปูนหมู่เฮามันไปแล้ว
โคตรแรงอ่ะ
เดี๋ยวผมสิอ้อมไปทางนี้ละ มันน่าจะมาทางนี้
First blood.
ใส เอาอยู่ทางพุ่นซะ เอาผู้จัดการเราล้ม มันลีอยู่นี้มันลีอยู่นี้ มันลีอยู่นี้เอาเป็นพุ่มไม้เป็นพุ่มไม้เหรอมึงฮะ เข้าหัว ไปผู้จัดการเรา ไปยิงซ้ำยิงซ้ำ พันยาก่อน บ่ไหวเจ็บหนักเราก็ได้
คนสุดท้าย
ไปไป
พี่เอาไปเลย
ใส่หมู่ยิงแล้วบ่ทางนั้น
พี่เอาไปเลย
สิพ้นเนื้อมือ หมู่เราไปได้บ่ ใส่ มันอยู่ไสล่ะ
เพื่อน
ลี่อยู่หม้องใด อยู่ข้างในเนี่ย
อยู่ข้างหน้า
อยู่ข้างในเนี่ย ยิงมัน ยิงมัน เอามันแหม เอามันแปลงร่าง มันแปลงร่าง แปลงร่างก็บ่พ้นเออ เป็นจั่งใด มาเบิ่งดูไผสิได้ที่หนึ่งบัดนี้ มาเบิ่ง มาเบิ่ง ไผสิได้ที่หนึ่ง นี่ คนที่ได้ที่หนึ่งก็เป็นผู้จัดการของเฮาเองครับ สังหารหกครับ เป็นจั่งใด เก่งบ่ ถ้าไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมหน่อยเด้อ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย
Yeah. Yeah.